ทุกคนคือหนูอะเหมือนคนอกหักอะเข้าใจ feel แบบว่าอกหักแล้วร้องไห้ขับรถอะ
ถ้าไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest.
อุ้ยแต่ว่าถ้าจะให้เล่าอ่ะมีเรื่องเล่าหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่ามีผลต่อหัวใจมาก คือวันที่ 23 ที่แบบว่า ตอนลง story หลังส่งพี่ๆที่หอเสร็จใช่ไหมหนูอ่ะก็ไปส่งจ๋าที่บ้านต่อใช่ไหมก็ได้ไปกินข้าวกับจ๋าแล้วก็คุณแม่ใช่ไหมก็กินแล้วก็แยกย้ายกันกลับอะไรเงี้ยหนูก็กลับบ้านใช่ไหมแล้วทีนี้ระหว่างกลับบ้านเกิดเหตุการณ์จู่ๆก็ซึมจู่ๆก็ซึมแล้วก็ร้องไห้กลับบ้าน <laughs> ทุกคนคือหนูอะไม่เคยคิดเหมือนคนอกหักอะแบบเข้าใจ feel แบบว่าอกหักแล้วร้องไห้ขับรถอะ <laughs> ร้องไห้จริงๆที่แบบว่าร้องไห้เลยอะรู้สึกว่าแบบ มันอะไรเงี้ยจากที่แบบคนเต็มรถอะไรเงี้ยก็ร้องไห้อะไรเงี้ยแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้มันเหมือนเป็นการแบบว่าจากลากันจริงๆที่แปลว่าเรายังได้เจอกันอีกเรายังเจอกันอีกได้แต่ก็คงจะไม่ได้เจอกันแบบปกติอะ <laughs> ที่แบบว่าปกติเราก็เจอกันแบบตามแบบเวลาวันซ้อมหรือ theater หรือแบบที่หออะไรเงี้ยจะเจอกันตลอดแล้วว่าอันนี้คือเหมือนแบบโอเคครั้งสุดท้ายจริงๆที่แบบจะได้เจอแบบ ที่จะได้เจอแบบนี้อะไรเงี้ยแบบโหแบบคือตอนที่ส่งแบบว่าพี่ๆที่หอเสร็จอะยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าพอส่งยาเสร็จแล้วตอนจะกลับบ้านเนี่ยแหละโอ้โหซึมเลยใช่มันก็ไม่ได้เจอกันง่ายๆเหมือนแบบแต่ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คงจะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็คงจะได้เจอหลายคนอยู่เพราะว่าไม่หลายคนก็ตอนนี้ในหัวก็มีอยู่3มันจะมีพี่น้ำใสพี่เป้เปี่ยมอะไรเงี้ยเปี่ยมก็คือนางลืมของไว้ที่พัทยาแล้วก็ฝากให้หนูเอากลับมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันสักวันหนึ่งนะก็เลยได้บวกกับมีของฝากที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีของที่นางลืมไว้ดังนั้นยังไงก็ต้องเอาไปส่งคืนอยู่ดีแล้วก็พี่เป้ก็ยังมี Circle Jam อะไรอย่างงี้แล้วก็คิวทำฟันบังเอิญว่าวันเดียวกันพอดีถ้าพี่เป้ไม่เลื่อนคิวก็ได้เจอกันอะไรอย่างงี้แล้วก็พี่น้ำใสยังไงก็ต้องมีวันเจอแหละเพราะว่าพี่น้ำใสฝากหนูซื้อของที่ญี่ปุ่นมาแล้วแบบฝากมาแบบฝากอันนี้ด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ได้พี่แล้วหนูก็คิดในหัวว่าจะเจอพี่น้ำใสตอนไหนวะ <laughs> ก่อนแยกจากที่เที่ยวกันร้องไห้กันบ้างไหมไม่ร้องนะคะเพราะว่าโอเคก็คือแยกย้ายอะไรเงี้ยตอนแรกก็แบบเหมือนเรียกว่าไงเดี๋ยวแยกออกเป็นน่าจะ4คันมั้งแล้ว2คันก็ไปที่ที่นึงอีก2คันก็ไปที่ที่นึงหนูก็จะไปอยู่แก๊งอยู่โต๊ะเดียวกันกับพี่ไม้อะไรเงี้ยพี่ไม้พี่น้ำใสพี่ก่อนแล้วก็จิ๊บอะไรเงี้ยก็จะเป็นรถคันนั้นไปรถหนูก็จะมีขากลับก็จะมีหนูมีจ๋ามีพี่เป้มีพี่โมแล้วก็พี่น้ำหนึ่งใช่ ก็เลยแบบว่ายัง happy อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีเอฟเศร้าๆตอนจะ bye bye พี่น้ำใสพี่ก่อนพี่ไม้อะไรเงี้ยใช่แต่ก็ยังไม่ได้แบบหนักเท่าหลังส่งจ๋าเสร็จอะ <laughs> รุ่นหนึ่งซื้ออะไรมาจับฉลากแล้วได้อะไรหนูได้ของพี่เจนให้ แป้งเย็นตางูสีม่วงมาแล้วหนูอะแพ้แป้งแล้วเป็นแป้งเย็นรู้เลยใครจะใช้หน้าร้อนนี้นัชยาค่ะ วันนั้นใช้แน่นอน <laughs> แต่รบกวนไปใช้ไกลๆสักที่ที่หนึ่งที่ไม่ใช่ห้องนี้และไม่ใช่ห้องฉันรบกวนไปห้องน้ำฝั่งนู้นค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่เจนซื้อให้คืออันน่ะไออาหารเด็กอะที่มันเป็นแบบว่าซองสีม่วงๆอะแล้วแบบมันไม่อร่อยเลยอะแล้วหนูก็แบบว่าโอเคพี่เจนหนูขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็ โอเคขอบคุณค่ะพี่เจนอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ที่ทุกคนกำลังสงสัยว่าพี่เจนิดได้ของใครใช่ไหมเพราะของพี่เจนิดพีคมากใช่ทุกคนพีคจริง on air ไม่ได้แต่พี่เจนิดจับได้ของพี่ไมค์ค่ะ <laughs> หนูเฉลยให้แล้วพี่เจนิดจะได้ของใครพี่เจนิดจะได้ของพี่ไมค์ใช่เพราะว่าเหมือนตอนนั้นมันเหมือนแบบทุกคนช็อกกับของที่ได้มากจนลืมโฟกัสไปว่าใครเป็นคนให้อะไรอย่างงี้พี่เจนิดได้จับได้ของพี่ไมค์ใช่แล้วก็พี่ตาหวานได้ของเปี่ยมเอ๊ะ ไม่ใช่ถูกแล้วพี่ตาหวานได้ของเปี่ยมแล้วก็คือแบบว่าเหมาะกับพี่ตาหวานมาพี่ตาหวานได้ bubble อะไรเงี้ย <laughs> ได้ทิชชู่เปียกเงี้ยเป็นแบบนอนต้ามาเป็นของสำหรับนอนต้าสุดๆอะไรเงี้ย น่ารักมากเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราจับฉลากด้วยกันที่เราใส่เบอร์โทรศัพท์ของแต่ละคนลงไปแล้วก็โทรหาคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบตอนนั้นเปี่ยมอาบน้ำอยู่แต่หนูมีเบอร์เปี่ยมไงก็เลยใส่เบอร์เปี่ยมไปอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคมันก็เด้งที่เครื่องเปี่ยมพอดีก็เลยอ่ะหนูก็เป็นตัวแทนรับอะไรเงี้ยตัวแทนรับตัวแทนโทรอะไรเงี้ยโซโจซื้ออะไรหรอก็มีของอันของหนูพี่น้ำหนึ่งเป็นคนได้พี่น้ำหนึ่งได้ของหนูก็จะเป็นเครื่องหัวใดๆที่เป็นสีม่วงก็จะมีหูแมวที่เปิดไฟได้อะไรอย่างงี้โซโจก็เคยได้ของพี่มานะปีกันก่อนใช่ซึ่งหนูรู้สึกว่าหนูดีแล้วที่หนูปีหนูไม่ได้ของพี่ที่รอบนี้หนูไม่ได้ของพี่ไมค์อีก แล้วหนูรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่ธรรมดา <laughs> ในการซื้อของขวัญอะไรบางอย่างเพื่อมาจับฉลาก รูปพระจันทร์ต้องลวงจากคนอื่นแต่รูปเอ็มสับว่ายน้ำที่พี่เป้ลงหนูเป็นคนถ่าย บอกเลย ถ่ายไปน่ารักมากแต่รูปที่ถ่ายว่ายน้ำอ่ะอีกคนที่พีคมากคือจ๋าแบบสวยแบบสวยงงอ่ะถ่ายเสร็จแล้วก็ดูรูปแล้วก็ เฮ้ยแล้วแบบถึงขั้นหนูต้องแบบถ่ายเสร็จแล้วหนูเอาอวดทุกคนทุกคนดูจ๋า แซ่บ เดี๋ยวจะเขินไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวให้พี่เป้ยากไหมวันที่ไปพัทยากันก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าเหมือนพอขึ้นรถมาปุ๊บก็พอไลฟ์จบทุกคนก็หลับตลอดทางเลยก็เหมือนแบบเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแถวๆที่พักพอดีก็เลยแวะกินทริปนั้นเป็นตากล้องท่านหนึ่งเลยใช่ไหมเป็นทั้งตากล้องและคนขับรถใช่รูปใครเยอะสุดรูปจ๋าค่ะ คือมีอยู่วันหนึ่งที่ไปวันที่สองมั้ง วันที่สองใช่มันคือวันที่สองแหละเพราะ21คือวันที่1 22คือวันที่สองใช่วันที่สองก็คือเราออกไปซื้อของได้กินข้าวแล้วก็กลับมา ก่อนจับฉลากมันคือวันเดียวกับวันที่จับฉลากก็คือเราไปข้างนอกกันแล้วก็ไปหลายที่อยู่เหมือนกันวันนั้นจ๋าลืมหยิบโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ที่ที่พัก คือเหมือนน่าจะวางลืมไว้ที่ที่พักมั้งแล้วก็หาหาหาแล้วก็แล้วเหมือนแบบถ่ายที่ริมทะเลอะไรเงี้ยคือทะเลที่ลงนั่นแหละแล้วก็อ่ะแล้วก็ จ๋าก็ ลืมโทรศัพท์จ๋าก็เลยซายืมโทรศัพท์หน่อยแล้วจ๋าก็คือแบบว่าเรียกได้เลยว่าจ๋าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ยืมโทรศัพท์หนูบ่อยที่สุดแล้วแหละ คือในเครื่องคือรูปจ๋าไปประมาณแบบ 20% ของเครื่องวันที่ไปเที่ยวเหมือนเตรียมชุดเพื่อไปเซฟกันคือหนูอะไม่ใช่ไม่เตรียมนะแต่รู้สึกว่าแต่งไปน่าจะไม่ได้ถ่าย <laughs> คือสุดท้ายอะคือเตรียมไปแต่ว่าไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ได้ใส่แล้วก็ไม่ได้ถ่ายก็ถ่ายเฉพาะอันที่ลงไป
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย
I am 48 Application.
เช่นซากุระที่ยังสวยงามตลอดไป ใช่เลยเพราะว่าฉัน นั้นจะไม่ไปไหนไกลยังอยู่เสมอ ฉันยืนอยู่ที่ตรงนี้ เพื่อทำให้เธอได้รู้ว่ารักนั้นอยู่ที่ไหน